ผมเห็นอยู่โอ๊ยโดนยิงมาครับ โอ้ยโอ้โหหลายคันจัดไม่ไหวฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuiet กับเอเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็อยู่เกม War Thunder นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วกันเลยนะผมคราวที่แล้วเนี่ยเราไปทางด้านของ ซี เอ็ม สองห้า ใช่ไหมเป็น เอ่อ tank destroyer จากจีนใช่ไหมครับผมรอบนี้เนี่ยเราก็จะต่อจากเจ้า ซี เอ็ม สองห้า นะผมลงมาอีกสายหนึ่งนะผมก็จะเป็นสายวิจัยของเนี่ยไอซีรีส์ tank destroyer แหละแต่ที่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเป็น light tank นะครับผมคือสามารถ spot ศัตรูได้นะผมแล้วก็มีอำนาจการยิงที่ค่อนข้างจะทรงพลังอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะมาลงรายละเอียด detail กันเลยนะครับผมว่ารถถังที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็รถที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อว่าเอ่อ พี ที แอล ศูนย์สอง นะครับผมก็จะเป็น light tank จากประเทศจีน battle rate อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับผมอ่า เราก็ถัดขยับมานะผมจาก แปดจุดเจ็ด เนี่ยเรามาเป็น เก้าจุดศูนย์ นะครับผมมาเราก็จะไปดูกันซิว่าเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับผมก็ระบบอาวุธของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านของปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรหนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมอาวุธหลักก็จะเป็นทางด้านของปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมกระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด สามสิบ นัดนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการปลดป้องของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ องศาต่อวินาทีนะครับผมถ้าถามว่ามันแย่ไหมคือจากการที่เล่นรถถังของจีนมาช่วง rate ประมาณ เจ็ดแปด เนี่ยผมก็รู้ประมาณนึงนะฮะว่าคือรถมันไม่หมุนป้อมเร็วนะแต่ไอความเร็วในการหมุนป้อมของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ องศาต่อวินาทีนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้แบบช้าเกินไปนะฮะก็ถือว่ากำลังโอเคเลยเออพอหมุนป้อมแบบหันไปยิงเขาได้อยู่เหมือนกันถ้าเกิดเราฟังเสียงดีเนี่ยเราสามารถหันไปตั้งปืนรอได้เลยนะครับผมเพราะว่าหมุนป้อมค่อนข้างจะโอเคอยู่ไม่ช้าเกิน มุมกดจะอยู่ที่ลบสี่ครับผมมุมเงย สิบแปด องศานะมุมกดก็จะแย่หน่อยนะครับผมเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยแต่มุมเงยถ้าถามว่าแย่ไหมก็ถือว่ามันกลางๆแล้วกันครับผมมันก็ไม่ได้ว่ามันจะเงยปืนได้สูงแบบเหมือนพวกอเมริกานะแต่มันก็ไม่แย่ครับผมก็ สิบแปด องศานี่ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ความเร็วในการ reload จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ วินาทีนะครับผมก็ถามว่านานไหม คือด้วยความที่ปืนขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยแล้วโหลดประมาณ แปดจุดสี่ เนี่ย คือผมเล่นเจ้านี้มานะคือเวลาเล่นอ่ะผมก็เล่นแบบซุ่มๆมาแหละเพราะว่าคือรถมันบางมากครับผมคือปืนกลบนหัวป้อมอ่ะของพวกรถถังอ่ะยิงเราตายได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปโผล่ตัวเยอะสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นเชิงแนวซุ่มๆถือว่า แปดจุดสี่ วิเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่ครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะมาเราก็จะมาดูทางด้านของเกราะเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง กันบ้างนะครับผมที่ผมบอกว่ามันบางเนี่ยคือเกราะตัวถังด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรนะครับผมสูงสุดนะฮะคือด้านหน้าเนี่ยเราโดนยิงตายได้ง่ายนะครับผมเนี่ยโดยเฉพาะตรงส่วนเนี่ย เนี่ยตรงตัวหน้ารถเนี่ยคือเกราะป้อมมันบางมากครับผมแม่เกราะป้อมสิเกราะตัวถังมันบางมากครับคือโดนปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด ยิงตายได้นะครับไอ้ทางด้านของคนขับกับ เออน่าจะเป็น machine gunner มั้งเออโดนยิงตายได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยก็ไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปโผล่ตัวเยอะสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าโผล่ตรงส่วนป้อมเนี่ยอาจจะได้อยู่อาจจะพอมีเด้งบ้างแต่ก็ยิงเข้าได้อยู่นะปืนกลบนหัวป้อมอ่ะบางครั้งยิงเข้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้โผล่ตัวเยอะความหนาของเกราะป้อมด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องของเกราะเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง นะฮะมาเราก็จะมาดูเรื่องของอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนกันเลยนะครับผมอ่าลูกกระสุนของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยลูกสต็อกจะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับผมลูกกระสุนชนิดแรกก็จะเป็นทางด้านของกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส นะครับผมซึ่งมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่สองร้อยสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับผมซึ่งเป็นลูกสต็อกนะฮะแต่ทีนี้ว่าถ้าถามว่ามันเยอะไหมสองร้อยสิบเก้าจากการที่ผมเล่นมานะคือมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับคือเวลาผมเล่นจริงๆเนี่ยคือยิงไปมันยิงไม่เข้าอ่ะเออคือถ้ายิงตรงส่วนเพจล่างอ่ะหรือยิงจุดอ่อนอ่ะได้ครับผมนั้นสบายๆอยู่แล้วแต่ถ้าไปยิงตรงช่วงเพจหน้าหรือแบบบางทีก็ข้างป้อมข้างตรงแก้มอะไรเงี้ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้า เมตรต่อวินาทีนะครับผมก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับผมมาลูกกระสุนชนิดต่อมาก็เป็นลูก เอช อี นะผมลูก เอช อี มีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผมสูงสุดนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ เก้าร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับผม คือลูก เอช อี มัน ดูเจาะน้อยเกินไปอ่ะผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมใช้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าอัตราการเจาะเกราะมันอยู่ที่แค่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรเองแล้วลูกกระสุนมันเล็กอ่ะเออแล้วน้ำหนักมันน้อยไงผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ลูก เอช อี สักเท่าไหร่นะครับผมบางทีมันอาจจะยิงเขาไม่เข้าแล้วเราอาจจะโดนเขาสวนตายได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปใช้เลยแล้วกันเอางี้กว่าเอาจริงผมก็ห้ามไม่ได้หรอกก็แล้วแต่ความชอบแหละเออบางคนเขาชอบเล่นลูก เอช อี ก็เอออันนี้ผมก็ไม่ขัดนะผมแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมาลูกกระสุนชนิดที่สามนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูก Heat เอฟ เอส นะครับผมลูก Heat เอฟ เอส เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับผมก็ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่นะคือความด้วยความที่ว่าลูกกระสุนมันเล็กกันเนาะเออปืนมันมีขนาดเล็กอ่ะมันอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรอ่ะทำให้ลูก Heat เนี่ยมันอาจจะเจาะไม่ถึงสี่ร้อยนะครับผมก็ถามว่าแย่ไหมสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่แย่นะคือด้วยความที่ว่ารถถังเรท เก้าจุดศูนย์ เนี่ยมันก็อาจจะเจอพวกรถถังยุคโควออยู่ไงก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับผมถือว่าสามร้อยเก้าสิบเนี่ยถือว่าเจาะเข้าอยู่นะเออมาลูกกระสุนชนิดสุดท้ายนะผมก็เป็นลูกกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เวอร์ชันอัปเกรดนะผมลูกอัปเกรดเนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเพิ่มมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะจากสองร้อยสิบเก้าอ่ะเพิ่มมาเป็นสามร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยนะผมยิงเข้าแบบสบายๆอยู่นะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลกรัมนะผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับผม แหมก็ถือว่าเร็วขึ้นมาพอสมควรเลยนะผมแหมพออัปเกรดลูกกระสุนทีนึงนี่โอ้โห แหมเจาะดีขึ้นไปกองเลย ทำให้เราสามารถยิงเขาได้แบบสบายๆมากขึ้นนะครับผมแต่ก็อย่าไปปะทะตรงๆแล้วกันรถถังเราไม่หนักขนาดนั้นเนาะมาลูกกระสุนก็จะประมาณนี้นะครับผมพลทหารมีทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ สิบเก้า ตันนะครับผมกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอช พี นะครับผมความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรื่องของอัตราเร่งของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยคือถ้าถามว่ามันแย่ไหมคือมันก็ประมาณช่วงแบบรถถัง light tank นั่นแหละครับผมพวกรถถังล้อยางแหละเออก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแต่ ทีนี้ว่ามันดีกว่าตรงที่ไอ้รถถังเจ้าคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะออกตัวเร็วอยู่นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวรถเนี่ยน้ำหนักมันเบาไงเออตัวรถมันหนักแค่สิบเก้าตันเนี่ยมันไม่หนักอะเพราะว่าเกราะมันบางนะครับผมมันทำให้ เวลาออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะเร็วแต่เวลาถอยหลังอันนี้มันถอยหลังช้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไอ้คำนวณมุมดีๆนะครับผมว่ามุมที่เราจะไปยิงเขาเนี่ยเราจะถอยหลังทันหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามถอยตูดมาเพื่อแบบโผล่ไปยิงเขาเอาแล้วกันนะฮะเพราะว่า เราจะใช้ตัวไอ้คันเร่งเดินหน้าเนี่ยในการหลบเข้ามุมไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถอยหลังสู้ครับผมเพราะว่าตรงป้อมเนี่ยเราอยู่ข้างหลังนะฮะเพราะฉะนั้นพยายามถอยหลังแล้วโผล่ไปยิงเอาจะดีกว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าแต่ทีนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการโดนยิงไอ้คลังกระสุนระเบิดไงเออเพราะว่าไอ้คลังกระสุนของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยมันก็อยู่ตรงส่วนท้ายรถเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันก็คือจุดอ่อนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีๆนะครับผมอ่ะก็จะมานี้แล้วกันฮะสำหรับ พี ที แอล ศูนย์สอง นะพูดไปยังไงมันก็คงไม่เห็นภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูตรงส่วนของ gameplay กันเลยนะผมดูซิว่าเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าก็ไปชมกันเลยนะครับผมไปไปลุยกันเลยเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่หนึ่งกันเลยนะครับผมมาเราก็รีบไปหาที่เล่นนะฮะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นตรงไหนได้เนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับ อ๋อใช่ผมลืมบอกไปนะฮะว่ากล้อง thermal ของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยเป็นกล้อง thermal Gen สาม นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมกล้อง thermal Gen สาม นะฮะชาภาพแบบชัดๆโอ้เนี่ยโคตรชัด แต่แล้วก็อย่าไปโหตัวเยอะครับผมเดี๋ยวก็โดนยิงนะฮะ <laughs> ไอ้ตรงนู้นเหรอ ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อ่าตรงตรงนู้นตัวยิงแตกไปนะ อ่ะค่อยๆไปครับดูดีๆนะฮะ เดี๋ยวนะ ยิงแป๊บเออเรียบร้อยระเบิดไปหนึ่งครับผม แอบนิดนึงนะฮะแอบนิดนึง ยิงแป๊บ โอเคเรียบร้อย ได้ไหมหนึ่งครับ เขาน่าจะรู้ตำแหน่งเราแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าโผล่ครับผม เราก็หลบไปเลยนะฮะ อ่ะเรารอ support ครับเราไปรถถัง support นะฮะไม่ใช่รถถังสายปะทะ เหมือนมีอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหม อ่าแต่เพื่อนเรายิงแตกไปแล้วครับ อ่ะดูดีครับ สังเกตการดูรอบๆนะฮะเผื่ออาจจะมีคนแอบเนียนวิ่ง วิ่งไปทางเขา มีเครื่องบินยิงมาตำแหน่งให้เราอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะ ดูจากมิแมปแล้วหลังบ้านเหรอ เอ้าเรียบร้อยแล้วผมโดนเพื่อนเราสอยไปแล้วนะฮะ อยากยิงบ้างอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะจังหวะมันไม่ได้ครับ เฮ้ยนู่น โอเค ยิงไปเจ็บครับวงแหวนปืนเสียหายนะฮะ ได้ยิงอยู่ครับได้ยิงอยู่ นึกว่าจะไม่ยิงซะแล้ว กอง thermal มันค่อนข้างจะชัดนะฮะทำให้แบบเราหาเป้าค่อนข้างจะง่ายอยู่เหมือนกันนะ เออ ไอคนที่ผมยิงไปนี่เขาน่าจะหนีไปซ่อมปืนอยู่มั้งไม่ใช่ซ่อมปืนดิซ่อมวงแหวนปืน ป้อมค้างนะเขาโดนยิงผมป้อมค้าง คนที่ผมยิงไปนี่เฮ้ย ชิบหายแล้วครับสโมครับ เราต้องยิงป้อมค้างฮะโอ้โหทหารเราตายไปหืมตายไปเกือบหมดเลย อ่ะแอบก่อนครับแอบก่อน โอ้โหทหารเราตายไปสามครับดีนะว่ามันไม่ระเบิดอะ <laughs> อ่ะซ่อมก่อนครับซ่อมก่อนโอเควงแหวนปืนซ่อมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนนะฮะเราถอยไปเปลี่ยนพลทหารก่อนครับ พลทหารเราตายนะฮะ อ่าโอเคได้ assist อยู่นะครับผมคันที่ผมยิงไปนะ โอ้ตานี้ค่อนข้างจะเงียบๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้ยิงเลยอะ อ่ะค่อยๆลุกคืบนะฮะ โน่นโน่นโอเคเรียบร้อยนะครับผมระเบิด อ่าได้มาอีกหนึ่งครับ ก็ทำค่อนข้างจะชัดนะฮะทำให้เราเห็นศัตรูค่อนข้างจะง่าย เล็งไว้ตลอดนะฮะ เนี่ยแอบอยู่หลังหินนี่แหละ อ่ะสปอตแป๊บ อ่าตามเพื่อนไปเลยนะฮะตามเพื่อนไป เฮ้ย จากไหนก่อน โอ้โห ด้านหน้าเหรอมาตอนไหนเพื่อนไม่เห็นได้ไงวะ เอาละครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเกมที่สองนะฮะมาดูซิว่าเกมที่สองเนี่ยเราจะสอยรถถังฝั่งข้าศึกได้สักกี่คันนะครับผมมาเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผม เป็นไงประสิทธิภาพของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง <laughs> เรื่องความบางนี่โอ้โหใช้ได้แต่เรื่องปืนนี่ถือว่าโอเคนะก็ thermal ก็โอเคครับความคล่องตัวก็ดีอยู่นะฮะ จะเว้นเรื่องความเร็วในการถอยหลังที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของความอ้วนนะที่เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน <laughs> คือมันอ้วนมากครับผมไอ้เจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยเออมันเลยทำให้เราเนี่ยโดนยิงค่อนข้างจะง่ายอยู่นะฮะมาแล้วก็เปิด thermal ครับ โอ้เพื่อนมาตรงนี้ซะเยอะเลยนะฮะ โอ้มาเยอะขนาดนี้ผมว่าผมไปเล่นที่อื่นก็ได้ ตรงนู้นเพื่อนเราน่าจะดูให้อยู่เพราะฉะนั้นผมเล่นตรงนี้ก็ได้ ถ้าตายถ้าตายผมผมว่าเพื่อนก็น่าจะตายก่อนนั่นแหละอ่ะเราก็เล็งรอครับ มีเสียงเครื่องเครื่องยนต์ ยิงครับเจ็บเจ็บหนักครับ อ่าเขาหันเขาหันปืนได้อย่างนี้ เราก็แอบไปก่อนครับผม ยิงเจ็บหนักอยู่นะฮะ โอเค ได้ assist นะครับผม เฮ้ยนู่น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  อุ้ยแอบเร็ว โอ้โหเล็งมาขนาดนี้ เขาเล็งรอเลยนะฮะ อ่า เราจะไม่เราจะไม่โผล่ครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับผมคันที่ เรายิงไปนี่โดนยิงแตกกันฮะ ยิงไปครับเออนี่ไงมาทำไมเพื่อน <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ บรรจุกระสุนครับผมเห็นอยู่โอ้ยโดนยิงมาครับ โอ้ยโอ้โหหลายคันจัดไม่ไหว <laughs> โอ้โหนี่เออเรียบร้อย เอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้กับเกมที่สามนะครับผมมาดูซิว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเราจะสอยรถถังฝั่งข้าศึกได้สักกี่คันนะครับผมแหมมันก็ไอ้ด่าเดียวกับตาแรกเลยปะวะแต่แค่เราเกิดอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> อ่าไม่เลยครับเราก็มาตั้งปืนรอก่อนนะฮะด้วยความเร็วอันสุดยอดของเรานะครับผมเอ้ยดิฟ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  ยิงไปครับ แหมเมื่อกี้ผมยิงไปแต่ไม่ทันนะเขาก็มาเร็วเหมือนกัน เราสั่ง Artillery Strike ลงครับ มาไหม
A few moments later.
ดูก่อนว่าเราจะไปเล่นตรงไหนได้ ใจจริงผมก็อยากรอนี่นะ รอดักเก็บไอ้คนที่จะวิ่งผ่านอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า ถ้าจังหวะนี้งั้นผมก็ไปครับ สปอตไปครับไม่ติดนะ อ่ะค่อยๆไปครับค่อยๆกระดึบนะฮะ ยิงครับโอเคเรียบร้อย ข้างหน้าครับ มาเราเก็บได้หนึ่งนะฮะ รอก่อน เอาไปอีก gunner ตายครับ อ้าวโดนเพื่อน โดนเพื่อนเรายิงครับ เก็บไปอีกหนึ่งครับ อ่า ได้มานะฮะ double kill ครับ รอก่อนนะฮะรอก่อน เพื่อนเราโดนยิงครับ ยิงครับ โอเค อย่างนี้ยิงได้อยู่นะฮะ ยิงครับ มุมอย่างนี้เรายิงได้แบบชิวๆนะฮะโอ้โหสบายๆครับผม อ่ะเอาไปอีกครับเออ อ่ะเรียบร้อยนะผมเพื่อเราเก็บไปแล้ว <laughs> แหมขยับไปไหนไม่ได้ <laughs> เอาละครับผมมามีอีกไหมรอครับ ตอนนี้เรายังบุกไม่ได้นะเพราะว่าแนวหน้าเราไม่ยังไม่ขึ้นนะฮะ โชคดีนะว่าผมเล่นแนวหน้าบ่อยผมเลยพอจะเล่นเป็นอยู่ โอเคเจ็บครับ แนวหน้าก็เต็งกำลังกันอยู่นะ นี่ก็จะเป็นการอันนี้ครับวัดใจนะครับผมว่าทีมใครจะพลาดนะถ้าพลาดนี่ก็คือคือยาวเลยนะผม ต้องรอแนวหน้า medium tank เราดันขึ้นไปอ่ะเราเราดันเองไม่ได้ไงเพราะว่าเราเป็น light tank ดันเองมันเสี่ยงครับ รถเรามันไม่แข็งเลยนะโดนปืนกล ไอ้บนหัว สิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรยิงก็ตายเหมือนกันนะ เออผมเลยไม่ค่อยอยากจะให้คุณผู้ชม ไอ้ขึ้นไปเล่นแนวหน้าสักเท่าไหร่มันเสี่ยง เราเจอแล้วครับ มีคนดักอยู่นะฮะ อย่างนี้เราสปอตเจอแล้วครับ อ่ายังไงเพื่อน อย่างนั้นโดนนะอาร์ทีไซส์อ่ะ <laughs> อ่าต้องไปวัดใจนะฮะว่าเขาจะโดนเต็มๆหรือเปล่าแต่เรา spot ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็เห็นตำแหน่งเขาแล้ว ผมรู้แหละว่าต้องมีคนแอบอยู่เพราะว่ามันยังไม่ขึ้น assist มันต้องดักอยู่ตรงไหนสักมุมหนึ่งแต่ผมไม่ชัวร์ไงผมเลยไม่สั่งลง อันเนี้ยพอ spot ได้แบบเนี้ยเออผมสั่งลงเลย เพราะว่าเราเสียเปรียบเอเรื่องของความใหญ่ตัวรถนะผมแล้วก็เสียเปรียบในเรื่องของไอตัวรถที่มันยาวนะฮะแล้วป้อมเราอยู่ด้านหลังด้วยไงคือเวลาเราโผล่ขึ้นหน้าไปเนี่ยเขาจะเห็นตัวรถเราก่อนแต่ป้อมเราจะไม่เห็นเราจะโดนเขายิงฟรีจนตายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงสู้นะฮะ เราไม่เสี่ยงวิ่งไปครับเขาไม่ดันเราก็รอครับผม เราดักเอานะฮะเกมอ่าเรียบร้อยถ้าอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับ เกมอาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยแต่รถถังเรามันเป็นแบบเนี้ยรถถังมันเป็นรถถังเชิงแนวตั้งรับอ่ะมันไม่ใช่รถถังสายบุกอ่ะ เราก็ปรับตัวเอาตามสถานการณ์นะฮะถึงแม้ว่าผมเป็นคนชอบเล่นบูก็จริงนะผมก็บูให้แบบเท่าที่จำเป็นอ่ะถ้าเกิดจังหวะไหนมันบูยากๆเนี่ยด่านในเมืองมันมันบูยากครับผมเพราะว่าตัวรถมันเรามันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ไงผมก็ไม่ค่อยอยากจะบูสักเท่าไหร่ ถ้ารถถังแบบพวกอะไรอะพวกรถถัง เอ็ม บี ที อะเออผมบูได้ จะให้บูผมผมก็บูได้ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมระเบิดนะฮะ ดีนะเขายังไม่กดยิงถ้าเกิดกดยิงมานี่ผมน่าจะเรียบร้อยเหมือนกัน แต่ก็ได้อยู่ครับได้มาหนึ่งคิวนะฮะ อ้าวยังไงดีเอ่ยมีไหม เนี่ยแต่แต่ให้รู้ว่ามีฮอแน่นอน หลบก่อนครับเดี๋ยวเราโดนฮอสอยนะฮะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผมโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้ว <laughs> ดักอยู่นานแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าเพื่อนเราเริ่มดันไปลงฐานศัตรูแล้วนะฮะ เฮ้ย missile บินมานี่หว่าหลบก่อนครับ หลบก่อนครับหลบก่อน อ่าเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปอีกหนึ่งครับ โอ้รอบนี้เราชนะใสๆนะฮะ แหมเพื่อนเราเล่นเป็นนะผมเพื่อนเราไม่รีบบุกนะฮะ อ่าจบเกมแล้ว <laughs> เอาละครับผมจบกันไปนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง นะครับผมรถถัง เอ่อสาย tank destroyer แต่ตัวมันเองเป็น light tank จากประเทศจีนนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถถังที่ไม่ได้แย่เลยนะถือว่าค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำนะครับผมใครที่ชอบเรื่องของล้อยางเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเจ้านี่นะคืออย่างแรกเลย ไอ้ข้อดีอ่ะถ้าที่ผมสังเกตนะหนึ่งเลยคือปืนปืนเจาะค่อนข้างจะโอเคอยู่ถึงแม้ตัวมันเองอยู่ใน penetrate อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ แต่ปืนมันจะมันไม่มันจะมันเจาะสามร้อยแปดสิบเอ็ดก็ถือว่าถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมสองเรื่องของกล้อง thermal กล้อง thermal ชัดแจ๋ว เห็นชัดเจนกล้อง thermal Gen สามถือว่าผ่านนะผมสบายๆนะฮะเห็นเป้าแบบชัดเจนยิงได้ง่ายๆ แล้วก็ความคล่องตัว การเครื่องยนต์ถือว่าไม่ได้แย่น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะทำให้ไอ้เจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เนี่ยเดินหน้าค่อนข้างจะโอเคผมออกตัวค่อนข้างจะใช้ได้แต่ข้อเสียคือถอยหลังช้าอยู่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในข้อเสียเหมือนกัน ก็คือหลักๆอะจุดเด่นเนี่ยมีอยู่สามอย่างนะครับผมมาเรามาดูข้อเสียกันบ้างข้อเสียของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง เลยคือหนึ่ง บาง สอง อ้วน <laughs> อันนี้ผมบูลลี่รถเขาหรือเปล่าเนี่ยมันอ้วนเนี่ย <laughs> คือตัวรถมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมเออแล้วมันบางด้วยไงโอ้โหอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียเหมือนกันที่แบบค่อนข้างจะร้ายแรงกัน ก็เนี่ยเข้าที่เห็นนะข้อเสียก็มีอยู่หลักๆก็สองอย่างเนี่ยครับหมุนป้อมช้าไหมก็ถือว่ากลางๆไม่แย่ผมว่าก็ไม่นับเป็นข้อเสียแล้วกันว่ามันไม่ได้แบบช้าเกินอ่ะเออมันก็ถือว่าเป็นโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับผมมันไม่ได้จัดว่าเป็นข้อเสียนะฮะ ก็เล่นสบายๆอยู่แหละจะนับไอ้นี่ดีไหมป้อมอยู่ด้านหลังก็ล้อยางมันป้อมอยู่ด้านหลังอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่นับแล้วกันเออก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องของข้อดีข้อเสียของเจ้า พี ที แอล ศูนย์สอง นะฮะแต่ทีนี้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ